สวัสดีครับท่านสากนิกชนทั้งหลาย ทั้งชายและหญิง วันนี้มาอยู่กับช่อง ตุ๊กแกเล่าเรื่องนะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องมาเล่าอีกเช่นเคยนะครับ มีคนถามเข้ามาว่า ทำบุญอย่างไรถึงจะได้บุญ คือแม่ของหนูทำบุญมาทั้งชีวิต แต่เวลาตายไป ทำไมคนในครอบครัวฝันตรงกันว่าแม่หนูใส่เสื้อผ้าขาดขาดหน้าตาหมองคล้ำ ขอให้ช่วยทำบุญให้ที วันนี้ผมก็มาขอไขข้อข้องใจหรือปริศนาข้อนี้นะครับ โดยตั้งชื่อเรื่องว่า ทำบุญอย่างไรให้ถูกวิธี ผมขอเรียนท่านผู้ฟังว่า เรารู้กันแค่เปลือกนอกว่าทำบุญ แต่การทำบุญมีรายละเอียดมากมาย ที่เรายังไม่เคยรู้เลย เราทำบุญอย่างไรให้ได้บุญ บางทีก็ไม่มีใคร เขาบอกเราตรงๆ มีแต่คนบอกว่าทำบุญมากก็ได้บุญมาก ทำน้อยก็ได้น้อย บางคนอยากทำบุญมากมาย แต่มีเงินทรัพย์น้อย ไม่สามารถทำบุญใหญ่ได้ เขาจะได้บุญแค่นั้นจริงหรือ ลองไปฟังกันดูนะครับว่า มันจริงหรือเปล่า การทำบุญก็เปรียบกับเหมือนเราทานข้าว มันย่อมมีรายละเอียด ในการทาน คือเราตักกับ แล้วก็ข้าวมาใส่ด้วยกัน แล้วก็ถึงตักเข้าปาก พอตักเข้าปาก แล้วก็ดึงช้อนออกพร้อมกับเคี้ยว ให้ละเอียดหรือเข้ากัน แล้วค่อยกลืน การทำบุญก็เช่นกัน การ มันมีรายละเอียดของมัน คือหนึ่งเราต้องหาสิ่งของ ที่เราจะให้เขา ที่ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ เมื่อเราหาสิ่งของมาได้เสร็จ ใจเราเป็นบุญก่อนที่จะให้ เมื่อเราให้เสร็จ ใจเราก็ยังเป็นบุญอยู่ หลังให้ใจเราก็ยังเป็นบุญเป็นกุศลอยู่ นี่คือการทำบุญให้ได้บุญ และกระแสบุญอย่างมากมาย อย่างที่เรานับไม่ถึง ถึงให้บาตรแต่จิตใจเราบริสุทธิ์แล้วตั้งมั่นในกุศลนั้น มันก็สามารถบุญก็บังเกิดแก่เราได้ เช่นกัน จะได้บุญมากบุญน้อย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับทรัพย์สินที่เราทำ แต่ขึ้นอยู่กับจิตใจที่เราทำต่างหาก ไม่ใช่ว่าเวลาทำเสร็จปุ๊บ เราคิดเสียดาย เอ้ยไม่น่าทำเลย ให้บุญให้มันเท่าไหร่ มันก็ไม่สำนึกบุญคุณเรา ให้มันอยู่มันกิน มันก็ไม่คิดถึงบุญคุณเราที่เราให้แก่มัน อันนี้มันจะไม่ได้บุญ จะได้ไม่ได้กุศล แต่กลับจะได้บาปแทนนะครับ สรุปง่ายๆ การทำบุญอย่างไรให้ได้ผล มีอยู่สี่ข้อนะครับ ข้อแรก ใจเราและทรัพย์ที่ได้มาต้องบริสุทธิ์ คือการให้ด้วยไม่หวังผลตอบแทน ให้ไปอย่างบริสุทธิ์ใจ สอง การใจเอ ใจเราปรารถนาในบุญนั้น หมายถึง ขณะทำที่ขณะทำนั้นใจเราเป็นบุญเป็นกุศล และต้องให้ด้วยใจบริสุทธิ์ด้วยนะ ไม่ใช่ว่า ให้แล้วหวังให้เขารักเรา เมื่อเขาไม่รักเราแล้ว เราก็ไปทำร้ายเขา นี่คือใจไม่บริสุทธิ์ กลับกลายเป็นบาปโดยที่เห็น คือการให้ด้วยเสน่หานั่นเองนะครับ ที่เรารู้จักกัน สาม ใจผู้รับก็ต้องบริสุทธิ์แล้วก็เต็มใจรับ ไม่ใช่เรายัดเยียดให้เขา เช่นเขามีอันเนี้ย แต่เราเห็นเขาเออเขาชอบเขาสะสม แล้วก็ซื้อให้เขาอีก โดยเขาไม่เต็มใจรับ แล้วก็ไม่อยากรับ ผู้รับก็เป็นทุกข์ เป็นผู้ให้โดยไม่รู้ว่าผู้ให้แม้ไม่เต็มใจให้ก็ตาม บุญนั้นก็ไม่ได้ครับ บุญนั้นก็ไม่บังเกิดแก่เรา เราควรจะให้กับผู้ที่ยากไร้หรือผู้ที่ยังไม่เคยมีอันเนี้ย เราจะได้บุญเต็มๆนะครับ สี่ เมื่อหลังให้ใจก็ยังบริสุทธิ์ ใจก็ยังตั้งมั่นเป็นกุศลอยู่ นี่แหละครับ เมื่อทำครบสี่ข้อนี้แล้ว รับรองเลยครับ รับรองจะได้บุญนะครับ ไม่ว่าทรัพย์มากทรัพย์น้อยแค่ไหน สิ่งที่เราบอกว่าได้บุญมากบุญน้อย มันอยู่ที่จิตใจเรา ถ้าเราให้แล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับการให้ ให้แล้วเราไม่เป็นทุกข์เมื่อภายหลัง ไม่ใช่ว่าเราให้เขาไปแล้ว เรามีเงินอยู่สิบบาท เราให้เขาห้าบาท เออ แล้วเราจะจิตใจเราจะเป็นสุขอยู่ แต่ถ้าเราเดินไปเจอรถขายไอติม เราอยากกินไอติม ไอติมแท่งละห้าบาทไม่มี มีแท่งละสิบบาท เราไปถามเขาปุ๊บถามว่า ไอติมแท่งเท่าไหร่ เขาบอกว่าแท่งละสิบบาท เราเหลือห้าบาท เอาละ เออ กูไม่น่าให้มันเลย ถ้าอีกห้าบาทนั้นยังอยู่ กูก็กินไอติมนี้ได้แล้ว เราก็กินไอติมนี้ได้แล้ว นี่แหละ ใจเราก็เริ่มเป็นทุกข์ บาปก็เริ่มขึ้นกับเรา เราไม่มีความสุขละ เห็นไหม การทำบุญนะครับ ต้องทำให้พอดีตัว เออ แล้วถ้าเราไปเจอไอติมเสร็จปุ๊บ อืม เรามีห้าบาท ไอติมสิบบาท เออ ช่างมันเถอะ วันหลังค่อยกิน แต่จิตใจเรายังเป็นมีความสุขอยู่ นั่นก็คือบุญที่เราทำ บุญที่เราได้นะครับ เราลองทบทวนที่ว่าสิ่งที่เราทำมา เราได้บุญมากบุญน้อยแค่ไหน แล้วเราเริ่มใหม่ก็ได้นะครับ บางคนเป็นแบบนี้จริงๆ แต่เราก็เริ่มใหม่ได้ ลองมาเริ่มปฏิบัติใหม่ เริ่มสร้างบุญใหม่นะครับ มันยังไม่สายเกินไปในการที่เราจะทำบุญนะครับ อย่าเข้าใจว่าว่าทรัพย์มากได้บุญมาก ทรัพย์น้อยได้บุญน้อย ทรัพย์น้อยอาจจะได้บุญมากก็ได้ เพราะเราทำบุญจริงๆ เราไม่ใช่ทำบุญเอาหน้า ให้คนอื่นหวังให้คนอื่นชมเชยว่า เฮ้ย มันมีทำบุญเยอะว่าเราอยากทำแบบมัน แต่เราไม่มีเงิน อ่า การที่เราไม่มีเงิน มันไม่ใช่ข้ออ้างนะครับ เราทำสะสมไปเรื่อยๆๆ เหมือนกับการที่เราฝากธนาคาร ห้าบาท สิบบาท ยี่สิบบาท สักวันแล้วก็เป็นร้อย เป็นพัน เป็นหมื่น เป็นแสน เป็นล้านจนได้นะครับ การทำบุญก็เช่นกันนะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ และได้ผลอย่างไรก็มาคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ติชมกันได้นะครับ ไม่ว่าอะไร แล้วก็อย่าลืม อ่า กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ